สวัสดีครับ วันนี้สำหรับลูกค้าที่ใช้ HRV นะครับในรุ่น RS นะครับ บางครั้งระบบช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำลูกค้ามองว่าเอ๊ะ มันอาจจะแบบว่าเรากังวลไปว่าใช้งานไปแล้วเนี่ย เราไม่ถนัดในลักษณะแบบนั้นเนี่ยซึ่งระบบตัวนี้นะครับเป็นระบบช่วยเสริมความปลอดภัยเนี่ยครับที่ความเร็วต่ำนะแต่หากลูกค้าไม่ประสงค์ที่จะใช้งานหรือว่าไม่ถนัดนะครับ มีความกังวลเนี่ยก็สามารถเปิดปิดระบบตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเปิดปิดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าขั้นตอนเป็นยังไง อันดับแรกนะครับ เราไปที่ปุ่ม นะครับ ปุ่มเครื่องหมาย ตัว I ตัวนี้นะครับ ดันปุ่มขึ้นมานะครับ ให้หน้าจอ มิดหรือว่าหน้าจอเล็กด้านขวามือสุดนะครับ ขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ก็คือการตั้งค่าต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเรามากด ปุ่มตรงกลางนะครับ ปุ่ม select หรือว่า reset ตัวนี้นะครับ หน้าจอเมนูก็จะขึ้นเป็นอย่างอื่นนะครับ เราก็กด ไล่เมนูขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไปเจอนะครับ เมนู Driver Assist System Setup นะครับเมื่อเจอเมนูนี้แล้วก็กดปุ่มตรงกลางนะครับ Select เลือกเข้าไป เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นชื่อของ City Brake Active System ก็คือระบบ CTBA ที่ช่วยเบรกในความเร็วต่ำนะครับ เรากดปุ่ม select อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดเลือกเข้าไปนะครับ ตอนนี้ระบบเนี่ยถ้าจากโรงงานเนี่ยหรือว่าหลังจากที่เราสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับ ระบบก็จะเปิดอัตโนมัติให้นะครับ ตอนนี้เป็น on อยู่เราต้องการปิด เลื่อนไปที่ off นะครับ การเลื่อนนี่ก็คือกดลูกศรตัวนี้นะครับ ขึ้นไปให้เจอคำว่า off แล้วก็กดปุ่ม select ตรงกลางนะครับเปิด เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า off setup แล้วก็ด้านหน้าปัด เรือนไมล์นะครับ เหนือตรงช่องวัดรอบนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะขึ้น CTBA นั่นหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ปิดระบบ CTBA เรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่มลูกศรขึ้นมาให้เจอรูปหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มตรงกลางเลือก นะครับ ก็ไล่ออกไป นะครับนี่คือการย้อนกลับเข้าสู่หน้าจอเมนูหลักนะครับ นะครับ เสร็จแล้วหากลูกค้าต้องการเปิดระบบ นะครับ ก็ ทำตามขั้นตอนนี้ แต่ทุกครั้ง หากเรามีการปิดระบบ ระบบจะเปิดตัวเองอัตโนมัติทุกครั้งที่มีการสตาร์ทรถนะครับตรงนี้ก็เผื่อเป็น วิธีการหรือว่าเป็นแนวทางหนึ่งให้ลูกค้าได้เลือกใช้งานนะครับระบบ CTBA ทำงานที่ ความเร็วต่ำนะครับ 5 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หากตรวจจับรถคันด้านหน้านะครับ เจอ นะครับระยะห่างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า น้ำหนักรถ ความเร็วรถในการออกตัวช่วงนั้นๆสภาพถนนนะครับ ว่าจะกะระยะการเบรก อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่ส่วนมากอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ระบบจะเบรกรถให้หยุดนิ่ง หยุดนิ่ง หลังจากนั้นประมาณ 3 วินะครับ ระบบก็จะคลายล็อก รถก็จะค่อยๆไหลไปในแบบแรงเฉื่อยของตำแหน่งเกียร์ดี นะครับ ระบบจะทำงานเนี่ยครับ แค่ 3 ครั้ง หลังจากทำงานครบ 3 ครั้งแล้ว หากเราต้องการเปิดระบบใหม่เนี่ย ต้องดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทรถใหม่นะครับ ระบบก็จะกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งระบบตัวนี้หากทำงานครบแล้วเนี่ยตรงหน้าปัดแผงหน้าปัด ด้านขวามือนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า Check System CTBA นะครับ อันนี้ก็มีข้อความเตือนต่างๆ อันนี้เนื่องจากว่าเพื่อความปลอดภัยอย่าง เราใช้รถในเมืองเนี่ยครับบางทีรถคันด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีการเบรกกระทันหันอะไรแบบนี้ครับ เราก็บางทีอาจจะเผลอไปเบรกไม่ทัน ช่วงออกตัวไฟแดงแบบนี้ครับ นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าตรงนี้เผื่อมีประโยชน์กับลูกค้าบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยขอบคุณครับ